เอาละฮะท่านผู้ชมมาพบกับเชฟหำแหล่อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เชฟจะมาแนะนำปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆง่ายๆไม่เกินสองนาทีครับต้มเป็นก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเอาละฮะเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันครับอย่างแรกก็คือปลาดุกนั่นเองครับไปซื้อมาจากตลาดที่แถวบ้านนะครับแล้วก็จะมีใบมะกรูดพริกหอมแดงแล้วก็ผักหอมรวมแล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยแล้วก็จะมีพวกผมใส่ใบมะระด้วยครับเนื่องจากว่าผมชอบกินอะไรขมๆครับอย่างเช่นเหล้าก็ชอบครับขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการล้างปลาดุกให้สะอาดสะอาดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการหั่นผักไว้ก่อนครับช่วงจังหวะที่เราหั่นผักนะครับเราก็ทำการต้มน้ำไว้ก่อนนะครับให้เดือดครับหลังจากที่น้ำเดือดสุดๆแล้วครับประมาณหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับเราก็ทำการใส่พวกพริกแล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็หอมนะครับหัวหอมนั่นเองครับและตามด้วยอีกหนึ่งวัตถุดิบครับก็คือวัตถุเดียวที่เราจะใส่นะครับก็คือปลาร้าพระบิดานะครับใส่ไปเลยครับพอเราใส่น้ำปลาร้าพระบิดาเข้าไปแล้วเราก็รอให้น้ำเดือดสุดๆนะครับเราถึงจะใส่ปลาไปครับ พอน้ำเดือดสุดๆแล้วเราก็ทำการใส่ปลาดุกนะครับปลาดุกตลาดไปแล้วก็อย่าเพิ่งไปคนนะครับเราก็ทำการปิดฝาหม้อไว้เลยครับและอีกหนึ่งอย่างเชฟลืมใส่ครับก็คือใส่หัวตะไคร้ครับเพื่อความหอมสดชื่นนะครับและหลังจากนี้พอปลาดุกสุกเข้าที่เราก็ทำการเปิดฝาหม้อและทำการใส่ผักที่เราหั่นไว้ครับจะมีพวกผักแมงลักหรือว่าผักอีตู่นั่นเองครับผมใส่ใบมะระด้วยนะครับเนื่องจากผมชอบกินอะไรขมๆอย่างที่บอกมาเลยครับและหลังจากนี้ก็สุกเป็นอันที่เรียบร้อยเราก็ต้องการเปิดฝาหม้อนะครับแล้วก็ตักมากินเลยครับและสำหรับใครที่ต้องการอยากใส่พริกก็สามารถใส่พริกป่นได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากลองทำกินดูก็ง่ายๆเองครับมีแค่ปลาร้าแค่นั้นนะครับก็คือไม่ต้องใส่ผงชูรสใส่อะไรอร่อยมากจริงๆครับสำหรับต้มปลาดุกน้ำปลาร้าพระบิดาและสุดท้ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้กราบลาแล้วครับสวัสดีครับ